ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สี่ร้อยแปดสิบสาม ตอน เป็นลูกในอดีตชาติของหลวงปู่สวง ตอนที่สอง ต่อจากคลิปที่แล้วที่เจ๊ติ๋ว ได้อะไรจากปู่มาก็แจกหมด ถ้ามีคนอยากได้ ดังเช่นหลวงปู่สวง แม้กระทั่งเส้นเกศาของหลวงปู่ พระธุดงค์อยากได้ เจ๊ติ๋วถึงกับยอมทุบกรอบที่เลี่ยมเอาไว้ เพื่อแบ่งเส้นผมให้กับพระธุดงค์ เหตุการณ์ต่อไปที่เจ๊ติ๋วเล่าจะเป็นอย่างไรต่อไป เรามาฟังการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ไปพร้อมๆกันครับ
เอาไปแบ่งพระทำกรอบใส่กรอบไปแบ่งพระเหลืออยู่นี้แทบจะสองสามเส้นละมั้งทีนี้ตัวเองโอ้ยถึงบอกว่า มีอะไรก็แจกทั้งหมดไอ้ไอ้ไอ้นั่นก็เหมือนกันทีนี้ ก็มันมีตั้งหลายอย่างเนาะปาฏิหาริย์
แล้วแล้วโชคลาภล่ะโชคลาภเจ๊ติ๋วได้จากปู่ไหม
โอ้ห้าล้านสิบล้านสบายเลย
เหรอ
ฮะได้สร้างวัดซื้อรถคันละกี่แสนกี่แสนแจกคนคนละหมื่นละหมื่นละหมื่นมีกี่คนในวัดแจกจ้างเขาแบกคิดดูอ่ะ
อืม
ถ้ามีชีวิตอยู่จ้างเขาแบกเงินนะจากธนาคารที่ว่าถูกหวยสามตัวทั่วประเทศไทยซื้ออยู่คนเดียว
อืม
อ่าแต่เอาทำหมดเลยเพราะว่าเราจะสร้างวัดนี้ให้เสร็จหนี้สินในวัดมีเท่าไหร่ จ่ายหมดแจกไปใช้ให้หมด เราก็แจกคนอีกจะสร้างวัด
วัดวัดอะไรตอนนั้นอะ
อยู่รัตนบุรี
เนอะ
แม่ชีแม่ชี อืมวัดป่าไม่มียังไม่มีอะไรถางก็ยังไปถางช่วยตอนนั้นน่ะไปถางตากแดดถางจนหน้าดำหมดเลย
อืม
ก็มาสร้างด้วยเงินเงินที่พ่อให้นี่แหละ
อืม
พ่อลูกจะสร้างวัดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ว่าแต่บอกเถอะว่าแต่จะเอาไปสร้างนะ จะเอาไปสร้างตรงไหนได้หมดตรงไหนได้หมด
อืม
ไปค่าแรงสูงแรงต่ำเขาขอมาให้ได้หมดพระประธานกี่ชุดกี่ชุดชุดละกี่แสนได้หมด แต่ต้องเอาไปสร้างไปทำนะพ่อจ๋าลูกจะทำตรงนั้นพ่อจ๋าลูกจะทำตรงนี้ได้หมดทุกเรื่องเลยพี่ทำจนโอ้โหชนิดที่ว่าไปไหนเขาเขาไม่เห็นเป็นมนุษย์หรอกเขาว่านางฟ้า
อื
อืมเพราะว่าเงินไม่เคยเอา
ม
บ้านไม่มีอะไรไม่เคยเอาไม่มีอะไรไม่เอา ถ้าว่าเพราะว่าจะสร้างปุ๊บได้หมดทุกอย่างถ้าพ่ออยู่นะพ่อพ่อผมบอกว่า พ่อคนนี้ มันจะเปรียบใส่ใครก็ไม่ได้ มันเหนือสิ่งอื่นใดมากๆเลยต้องบอกว่า เอ๊ะแต่ท่านจะละสังขารก่อนท่านจะละสังขารท่านก็เบ่งจากในท้องนะ
อืม
ไล่คนลงจากกระต๊อบนั่นแหละกระต๊อบปั้นทุ่งนาบ้านตายายเน็ตนั่นแหละ
เนอะ อืม
เบ่งไล่คนไล่คนหนีแล้วก็เบ่งหันก้นมาหาเราเราอยู่ข้างล่างก็เบ่ง
อืม
เบ่งให้สามก้อนก้อนเท่าเม็ดไอ้ยาคมน้ำเต้าทองนั่นแหละเม็ดสีแบบนั้นแหละ
เล็กๆเนี่ยเหรอ
เม็ดเล็กๆทีนี้ก็ บอกให้ตาชัยนะบอกกำนันชัย
อืม
ตาชัยหาผ้ามาผ้าขาวเด้อหาเสียมหาผ้าขาวคือมีแต่ใช้เขาคนแหละเป็นลูกลูกลูกแอ่หมด
อืมอืม
ถ้าคุณนายจิ๋วพูดคำไหนมีแต่คนต้องวิ่งเดินไม่ได้
อืม
พอทีนี้เบ่งอึ๊บมาครั้งแรกหล่นลงมาเม็ดนึงแล้วก็ตัก ตักทั้งดินน่ะนะตกลงมาดินทั้งดินน่ะนะ
อืม
ตักเอาทั้งดินน่ะห่อผ้าเออเบ่งเม็ดที่สองอีกก็ตักเบ่งเม็ดที่สามอีกก็ตัก
อืม
ก็เปียกๆก็ห่อเอา
อืม อืม อืม
ห่อเสร็จแล้วกลับถึงบ้านห้าหกทุ่มก็มาสั่งแต่งขันห้าขึ้นเลย
อืม
แต่งขันห้าขึ้นปฏิบัติเพราะพี่เป็นคนปฏิบัติเข้าพรรษาสามเดือนอ่าสามเดือนทุกปีเข้าพรรษาสามเดือนต้องปฏิบัติ
อืม
ถือศีลกินเจมื้อเดียวนะ
อืม
ทีนี้มันสามปีแล้วเนาะก็เลยขอดูว่าพ่อจ๋าลูกขออนุญาตดูหน่อยเด้อสามเดือนแล้วที่ลูกปฏิบัติมาในลูกอยากรู้ว่าเป็นยังไง
อืม
รวมกันพระสมเด็จถ้าคุณมีโอกาสคุณจะได้เห็น
อืมอืมอืม
คุณจะได้เห็นคนมาดูที่นี่หมดทั่วประเทศไทยมาที่นี่หมดอ่า
พระสมเด็จอะไรฮะ
เป็นพระสมเด็จเลย ไม่รู้เป็นสมเด็จอะไรแต่เป็นเป็นรูปพระน่ะ
เหรอ
ทีนี้ก็
อืม
เอาไปเข้ากรอบคนนั้นก็แย่งกันดูคนนี้ก็แย่งกันดูแตกออกจากกันออกนิดหน่อย
อ้าว
นะ มันอยู่ในกรอบแล้วไม่แตกไปไหนทีนี้มีชินแสมาจากเอ่อมาจากเอ่อชลบุรีชินแสคนนี้เขาดังมาก เขาบอกเขามากำดูเขาบอกเก็บไว้ให้ดีนะ แล้วที่ผ่านมายังไม่รวยหรอก ต่อไปนี้พี่จะรวยมากกว่านั้นอีกก็บอกงี้เนาะเมื่อเมื่อเร็วๆนี้ที่ว่าร่าง ร่าง น้องที่เออแม่ เล็ก
มันเล็กกันเหรอ
เล็กนะเนี่ยอันนี้อันนี้ของจริงนะ
อืม อืม
ของจริง
คิดว่าของจริงเหรอ
ของจริงล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าหลุดออกจากปากพี่ว่าของจริงคือของจริง เพราะมีพี่มีญาณที่หกแม้แต่พ่อสวงก็ยังต้องกลัว <laughs> คิดดูอะ ตรงไหน ที่ว่าเป็นร่างหลวงปู่สวงไปสัมผัสหมดแล้วไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่
ทุกครั้งที่เจ๊ติ๋วขอหลวงปู่ หลวงปู่ก็จะให้ งวดนี้เจ๊ติ๋วถูกหลายแสน
บอกกูจะแจกเงินเยอะบางนี้พอถูกหวยเยอะไงงวดนั้นน่ะถูกหลายแสน
อืม
เออบวงสรวง
ใครถูกฮะใครถูก
พี่ติ๋วนี่แหละแจกคนมา
เหรอ
บ้านหลังนี้มาในงานน่ะแจกหมดทุกคนแจกหมดแจกกันแลกเงินมาแจก
อืม
อืมแจกขอขอขอมาทำบวงสรวงเพราะบวงสรวงทุกปีไง
อืม
บวงสรวงทุกปีที่นี่แล้วก็แจกคนทุกปี
อืมอืม
แล้วพ่อก็จะให้ พ่อก็จะให้อืมให้มาแจกคนแจกแจกไปหมดบอกเงินหมื่นเดียวเพราะคนมาที่นี่ไม่ได้บอกคนเยอะเขามากันเองมาจากกรุงเทพก็มี เออ
เออ
หาที่ช่วยเขาได้แล้วเขาก็มานะนะ ทีแล้วก็
อืม
แจกไม่หมดเงินหมื่นเดียวแจกหมดคนสามร้อยสี่ร้อยคนละร้อยสองร้อยแล้วแต่แล้วแต่ท่านจะแจกทีนี้ก็ไปแจกวัดไทยพัฒนาอีกไปแจกต่ออืมไปแจกกระท่อมสูงอีกหมด
อืม อืม
วันวันมีแต่แจกเงินนั่นแหละอืมถูกหวยต้องแจกถูกหวยต้องแจกเพราะพ่อพ่อเคยพาทำ โอ้แต่ก่อนจะถูกอยู่อยู่บ้านนลมนั่นแหละถูกอยู่กระท่อมนั่นแหละ โอ้ถูกแต่หุ้นถูกแต่หุ้นพ่อก็เอาแจกเขาหมดวันวันแจกแต่เงิน แต่บอกท่านทำทานทานให้ท่านถึงรักไงท่านไม่เคยเอาเงินใครหรอก ได้เงินวันละกี่หมื่นกี่แสนก็เอาไม่ได้มีแต่พ่อเอาแจกเขาหมดมีแต่ทานหมดทานหมด ถึงบอกคนอื่นเขาไปหาหวยเย็นเขากลับบ้านไอเราทิ้งลูกทิ้งผัวบอกเลี้ยงเอาเด้อไม่ใช่ลูกกูหรอกกูไปแล้ว
อืม อืม
ได้มุกครอบคันหนึ่งรถเก๋งคันหนึ่งที่ว่าขอเพิ่นน่ะว่าผัวก็มีปิกอัพให้ขี่ อายเขาเป็นหัวหน้าเขาให้เมียขี่ปิกอัพขอรถเก๋งคันหนึ่งนอกนั้นลูกก็จะทำบุญหมดเพราะก็อาทิตย์เดียวนะจุดธูปขอได้ล้านหกแสนถูกลอตเตอรี่พอไปรับมาก็
อืม
ซื้อรถมาจากกรุงเทพขี่แข่งฝนมาเลยไม่มีลานองค์ลานอิน นอกนั้นก็ทำบุญหมด
อืม
ทำบุญหมดไม่เอาอย่างที่พูดนั่นแหละจะอยากได้อะไรขอแต่ต้องทำนะ
อืม
ทำไม่ได้เอาเลยในบ้านนี้ไม่มีไม่เอาอะไรไม่มี
อืม
ในบ้านนี้ไม่มีของมีค่าเพิ่นไม่ให้เอามีแต่แจกผลมาแจกทาน
อืม เนอะ
นั่นแหละพ่อเป็นคนอย่างนั้นพ่อถึงมาแต่ที่นี่
อืม
พ่อถึงรักลูกคนนี้มากไงเพราะว่า ลูกเป็นคนเพิ่นเพิ่นเขียนในเต็มห้องเต็มบ้านเนี่ย
เหรอ
ไม่ได้ถ่ายไปเขียนตัว
เหมือนบ้านยายเหมือนที่บ้านเหมือนที่บ้านยายแนบนะ
ไม่ใช่อยู่ที่บ้านพี่นี่แหละเขียน
มาไม่คือเขียนเขียนเหมือนที่บ้านยายแนบอะเหมือนกันไหม
คงไม่เหมือนมั้งมีแต่บอกว่าทำบุญทำทานดีแล้วเขาแปลน่ะ เออแล้วก็เขียนตัวเลขทุกตัวอยู่ในนี่เต็มบ้านนี่ออกหมดแต่ละงวดแต่ละงวดจะออกอะไรมั่งเนี่ยเขียนเขียนรูปตัวเองไว้สองรูปอยู่นี่
รูปใครนะรูปเขียนรูปใคร
รูปท่านนั่นแหละรูปพ่อนั่นแหละมาเขียนนั่งเขียน
เหรอ
ถามว่าพ่อจ๋ารูปใครเนี่ยหัวโล้นนี่รูปพ่อใช่ไหมเออ
เออ
นี่แหละเขาต้องมาถ่ายถ่ายรูปคนมาทุกคนเขามาถ่ายเขามา เนี่ยเขาสัมภาษณ์เอาไปลงหนังสือตั้งแต่แรกๆกันที่พี่
อืม
ที่เป็นมะเร็งใช่ไหมล่ะเป็นมะเร็งทีนี้ก็ไป ศิริราชจะไปตัดนมทิ้ง ทีนี้ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอู้พ่ออยู่ทุ่งนานี่หว่ากลับมาไปหาท่านไปหาท่านปุ๊บท่านก็ไล่ไล่คนลงก็ก็หมดเพิ่นก็แกะกระดุมเสื้อเราเนาะแกะกระดุมเสื้อเราก็รู้เลย
อืม อืม
อืมเราก็รู้เลยว่าพ่อจะรักษาให้ก็ แกะกระดุมชั่วเสื้อช่วยกันเพิ่นก็กำเข้าไปเพิ่นก็บ่นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก้อนมันหายเลย ก็ถึงบอกถึงบอกว่าไม่มีในโลกนี้ยังไม่มี
อืม
ไม่มีใครเทียมเท่าได้
อืม
ทีนี้ครั้งที่ครั้ง่ที่สองนี้
ใช
พอนมหายมะเร็งแล้วเข้ามาถูกหวยได้สร้างวัดไงกี่สิบล้านอ่ะเอาจ้างเขาแบกแจกลูกศิษย์ลูกหาคนละเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นสองแสนกว่าสามคนลูกศิษย์คนใกล้ชิดน่ะแจก
อืม อืม
แต่ไม่ใช่แจกคนน้อยๆคนละเจ็ดหมื่นเป็นหมื่นนะคิดดูอ่ะ
อืม
แจกแจกแบบนั้นเลยแจกแบบนั้นเลยพ่ออยู่เนี่ยต้องบอกสบายมาก
เจ๊ติ๋วเชื่อลูกของคุณเล็กอ่ะที่เป็นเรียนพยาบาลอ่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่รู้เขาเลยเขาเรียนอยู่กรุงเทพโน่น
เหรอ
แล้วเราก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็น
เพชรบุรีเพชรบุรี
เออนั่นแหละเราก็ไม่รู้จักว่าเขาเป็นร่างทรงเราไม่รู้จักเราไม่รู้จักวันหนึ่งมีคนเล่าให้ฟังเราก็เลยบอกว่า อ่าถาม ถามชาวบ้านเขา บอกไว้เลยนะได้ยินข่าวเขามาแล้วโทรตามฉันด่วนเลยว่างี้อยากรู้จักว่างี้เด็กคนนี้เด็กนักเรียนคนนี้ว่างี้ อยากรู้จักแล้วคือเราไม่รู้จักพ่อแม่เขาเราก็ไม่รู้จักเลยทีนี้ก็
อืม อืม
คนไม่รู้จักกันสักหน่อยพอพอเขากลับบ้านก่อนโควิดเนี่ยเนาะโควิดนี่แหละ
อืม
ปิดเทอมแล้วก็กลับไม่ได้โควิดเนี่ยทีเนี้ย
อืม
พอเขากลับ พวกพ่อก็เมียตากระท่อมสูงนั่นแหละเมียตาทนน่ะโทรบอกแม่แม่มาว่างี้พอค่ำแล้วเนาะ
อืม
มืดแล้วด้วยนั่งอยู่กระท่อมนั่งเขียนว่าวอยู่นั่งขันหลังเขียนว่าวอยู่แล้วก็ไปหา
อืม อืม
จำได้ไหมนี่ใครเอ่ยก็ว่างี้ ท่านหันหน้ามาปุ๊บหันหน้ามาปุ๊บท่านก็บอกติ้วพูดเบาๆนะติ้ว
อืม
คำว่าติ้วคำนี้ไม่มีในโลกมีคนเดียวที่เรียกติ้ว มีพระสวงคนเดียว คนอื่นไม่เคยมีใครเรียกเรียกแต่ติ๋วเพราะชื่อติ๋วเนาะท่านจะเรียกแต่ติ้วติ้วท่านพูดเบาๆติ้วทำนองนี้
ครับ อืม
อ้าวคนไม่รู้จักกันสักหน่อยหน้าก็ไม่เคยเห็นจะมาเรียกเราได้ยังไงจะมารู้จักเราได้ยังไง
อืม
ทีนี้ ท่านท่าน ท่าน เราก็ตอนนมมันมัน นมมันขึ้นผื่นขึ้นเม็ดมันทำท่าเหมือนจะเป็นอีกนะขึ้นมา
อืม
พ่อจ๋า มันเป็นอีกนะที่พ่อรักษาให้หายเนี่ยเพิ่งก็ คว้าเหมือนเก่านั่นแหละก็ก็รักษาให้เป่าให้มันก็หาย ทีนี้ก็
อืม
เออ ก็ไม่ให้ออกไปไหนเลยคนอื่นเขาไม่ใกล้นะแม่เขาก็อยู่ไกลๆนั่งกลางคืนน่ะเนาะมืดๆน่ะ
อืม
เขียนเบ้าเขียนเบ้าเขียนพญานาคนะเขียนไม่มีไฟคุณเขียนได้ไหม ไม่มีไฟคุณเขียนได้ไหม ไม่มีแสงไฟคุณจะเขียนได้ไหมเขียนอะไรก็แล้วแต่
อืม มืด มืดมืดเลยเนี่ยนะ
เขียนมืดมืดถึงบอกว่ามันไม่มีใครทำได้นักเรียนคนนี้เขาเขาติดรอ ไอ้วาดรูปเขาติดรอ ซึ่งไม่มีใครทำได้ในโลกนี้เขาจะไปเขียนได้ยังไงเขียนไม่เป็น
อืม ติดรอคืออะไร
เขียนไปนี้
ติดรอคืออะไรฮะ
ติดรอก็เหมือนทั้งว่าศูนย์เลยวาดวาดเขียนนี่ศูนย์เลย
อ๋อ วาดรูปนี่ไม่เป็นเลยอืม
นั่นแหละไม่เป็นเลยทางนี้เขาไม่ไม่ไม่เป็นเลยซึ่งซึ่งตัวเขาเป็นอย่างนั้นทีนี้เขาเขียนซึ่งมันมันไม่เหมือนมนุษย์ นั่งไม่มีฟืนมีไฟมีไฟก็ไม่ให้มีไม่ให้เปิด นั่งมืดมืดอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงมนุษย์มีเหรอในโลกในโลกนี้มันไม่มีเพราะเราสัมผัสเราก็มีสัมผัสที่หกอยู่แล้วเราก็รู้อะไรจริงอะไรไม่จริงทีนี้ทุกคนเขาไม่กล้าเข้าใกล้นะก็ปูเสืออยู่กระดินหนึ่งไกลๆหน่อยมีเราคนเดียวที่ท่านนั่งกอด
อืม อืม
ไม่ให้ไปไหนนั่งกอดกันอยู่นั่นแหละเขียนไปด้วยกอดกันไปด้วยหอมกันไปหอมลูกสาวน่ะ หอมนักเรียนคนนั้นน่ะหอมแล้วน่ะหอมแล้วหอมอีก
อืม
หอม
เหรอ
คิดถึงคิดถึงลูกคิดถึงคิดถึงหอมเดี๋ยวก็หอมจนแม่เขาจะอิจฉาตาย
เป็นคำยืนยันของเจ๊ติ๋ว ว่าร่างนี้คือหลวงปู่ผู้เป็นพ่อของเจ๊ติ๋ว ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขอให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชม ในคลิปหน้า เจ๊ติ๋ว ไปกินยาสมุนไพรแก้ผื่นคันทำให้แพ้ยา ท้องเสียอาเจียนอาการปางตาย ขนาดคลานเข้าห้องพระขอให้หลวงปู่สวงช่วย ส่วนทางด้านของร่าง เหมือนรู้ว่าลูกสาวจะตาย ถึงกับบอกให้แม่ไปรับลูกสาวมาที
ลูกกูกำลังจะตายแบบนี้ไปเอาไปเอารถไปรับ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาไม่ต้องไปรับหรอกหลวงปู่แม่เขาบอกนะเดี๋ยวก็มาเขาบอกเขาจะมาอยู่ว่าอย่างนี้
อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ